นี่ครับหลังจากที่เรา รื้อฝ้าเพดานเนาะเราก็เจอปัญหาว่าหลังคาลอนคู่นะครับ มีปัญหาเยอะมากๆนะครับเราก็รื้อออกไปแล้ว พอรื้อออกปุ๊บเนี่ยมาเจอหลังคาสังกะสีอีกที่ตามคลิปที่ผมให้ดูเมื่อวานเนาะแล้วนี่ปัญหาดูดิดูดิ ไอ้ที่ว่าเขา หลังคาสังกะสีเนี่ยเขาเอาโครงเหล็กเนี่ยไปเชื่อมกับตะเข้สันซึ่งการเชื่อมของเขาคือต้องเปิดครอบออกนี่แหละมันเป็นปัญหาที่ว่าน้ำรั่วเต็มเลยนะครับรั่วเข้าไปในบ้านเยอะมากๆนี่จุดนี้จุดหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็ตรงตรงรางน้ำนี่รางน้ำอันนี้ที่ที่คนงานนั่งอยู่เนี่ยมันเป็นรางน้ำของบ้านเนอะบ้านเป็นคู่กันมันเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวอะครับใบไม้เต็มเลย นะครับใบไม้เต็มเลยนี่ ก็ตามรูปที่เคยให้ดูไปนะครับนี่ใบไม้เต็มเพราะมีต้นไม้นี่ไงมันเป็นเรื่องปกตินะครับบางทีนะฮะเวลาเจ้าของบ้านเนี่ยบางทีจ้างช่างหรือให้ใครรับปีนไปเช็คตรงรางน้ำบ้างก็ดีนะครับถ้ามีรางน้ำไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านหรือรอยต่อระหว่างบ้านแบบนี้นะครับเพราะใบไม้เข้าไปเยอะมากเลยนะครับนี่ไอ้ตรงนี้วิธีการแก้เราเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นยางมะตอยเนี่ยปิดตรงข้างล่างก่อนนะครับแล้วเราวางปูนแล้วค่อยวางครอบอีกทีหนึ่ง นี่ซึ่งการหาครอบนี่ก็หาค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าบางทีอย่างบ้านหลังเนี้ย มันสามสิบปีได้แล้ว ก็ต้องพยายามหาก็หาให้ได้นะครับเราก็พยายามหามาให้ได้แล้วแหละ นะครับเดี๋ยวก็แก้ไขไปนะครับให้น้ำรั่วเข้าบ้านน้อยที่สุดหรือไม่รั่วเลยนะครับอย่าลืมนะครับเวลาใครจะรีโนเวทบ้านนะครับทุกครั้งเลยนะครับ การแก้อันดับแรกเลยต้องแก้หลังคาก่อนนะครับ เนี่ยครับนี่ก็เป็นหนึ่งจุดนะครับที่น้ำรั่วจากหลังคาข้างบนเมื่อกี้นะครับที่ผมให้ดูในคลิปเมื่อกี้ไงนี่นี่อันนี้ลงมาในบ้านแล้วครับตรงห้องนะครับนี่นี่น้ำรั่วนี่มาที่ผนังมาที่ฝ้าแบบนี้เลยนะครับ นี่มาที่พื้นด้วยดูดิครับ เนี่ยฮะถ้าแก้ข้างบนไม่จบนี่ข้างล่างยังไงแก้ยังไงก็ไม่จบนะครับต้องแก้จากข้างบนหลังคาก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ก็เช่นกันครับตรงนี้ก็เช่นกันมีมันเป็นผลจากไอ้ช่วงรอยต่อหลังคาครับอ่าคืออย่างนี้ตรงนี้ เอาตัวตัวบ้านเดิมเนี่ยมันแค่นี้ตัวบ้านเดิมมันแค่นี้แล้วตรงนี้เขาต่อมาใหม่นะครับเจ้าของเดิมเขาต่อมาใหม่ที่หลังคาที่ซุกเนี่ย มัน เรียกว่าไม่เรียบร้อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่าไม่เรียบร้อยยังไงนะ เนี่ยครับจุดนี้ครับจุดนี้เนาะนี่จุดนี้เห็นไหมสังกะสีมันเปิดออกมาละนี่อย่างอย่างบ้านข้างๆเขาทำเรียบร้อยเนี่ยบ้านข้างถือว่าทำเรียบร้อยนะครับ ในการต่อหลังคาแบบนี้ก็ต้องแก้ไขปัญหาก็ประมาณนี้ครับนี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะรื้อไอ้สังกะสีที่มันยับเยินเนี่ยออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะปิดแผ่นยางมะตอยเอาต้องใช้วิธีนี้ด้านข้างเช่นกันนะครับด้านข้างตัวนี้ไม่ไม่พบปัญหารั่วนะครับแต่แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องทำให้เรียบร้อยอีกนิดหนึ่งนะครับกันไว้ก่อนนี่ด้านหน้าตัวนี้เช่นกันเห็นไหมครับเนี่ย รั่วลงมาข้างล่างเลย แต่โชคดีที่มันนี่นี่มามาที่ภายนอกก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับแต่ทำทั้งทีนะครับก็ต้องจัดการตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเวลาใครจะรีโนเวทบ้านนะครับแก้หลังคาด้วยนะครับ อ่าแต่อย่างที่บอกนะครับการแก้หลังคาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะแก้ไม่จบภายในครั้งเดียวหรอกครับอาจจะต้องรอดูสักสองสามครั้งครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่สามารถรู้หรอกว่ามันไปรั่วตรงไหนเพิ่มเติมไหมหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยครับ แล้ววิธีการขึ้นลงหลังคาเนี่ยบางทีนะฮะกระเบื้องที่เราเหยียบเนี่ยอาจจะแตกก็ได้เพราะมันเก่าแล้วไง เราต้องระวังตรงนั้นนะครับ นี่ส่วนใหญ่ผมจะคุยกับเจ้าของบ้านแบบนี้ทุกๆหลังครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแก้ครั้งเดียวก็จะจบอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับฝากไว้นะพี่เจ้าของบ้านที่จะรีโนเวทบ้านเอาเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องหลักเรื่องสำคัญเลยนะครับเพราะว่าถ้ามีปัญหาน้ำหยดลงมาเนี่ยในบ้านนี้เสียหายเยอะมากๆเลยนะครับแล้วการแก้การซ่อมเนี่ย เรียกว่า บานปลายแล้วกันใช้คำนี้ได้เลยนะครับฉะนั้นควรแก้เรื่องน้ำรั่วน้ำหยดให้จบก่อนนะครับ เนี่ยครับหลังคาที่รั่วเนี่ยนี่ตัวนี้ผมใช้แผ่นปิดรอยต่อนะครับของ ที โอ เอ นะครับนี่จริงๆมีหลายยี่ห้อครับลองเลือกใช้ดูก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะผมใช้ยี่ห้อ ที โอ เอ นะเพราะตัวเนี้ยมันเหนียวมันติดดีพิสูจน์แล้วพิสูจน์แล้วจากการใช้งานจริงหลายๆครั้งนะแล้วก็มันป้องกันแสง ยู วี ที่มาจากแดดโดยตรงอ่ะโอ้โหซึ่งเมืองไทยเนาะแดดรุนแรงมากก็มันทำให้มีอายุอายุการใช้งานอ่ะ ทนทนมากกว่านะครับแล้วก็กาวของมันเนี่ยยึดเกาะได้ดีผมเคยใช้เคยใช้ไอ้ที่ตัวถูกๆธรรมดาน่ะตามร้านที่ ตาม ไม่ใช่ร้านใหญ่ๆแล้วกันอ่ะไม่ใช่ร้านใหญ่ที่เขามาขายอ่ะ มันติดไม่ดีนะมันติดไม่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามไอ้พื้นผิวเราต้องเช็ดฝุ่นให้ออกให้มากที่สุดด้วยนะครับ นี่และตัวนี้มันติดได้กับทุกวัสดุเลยนะมันจะเป็นตัวหลังคาที่เห็นเนี่ยนะที่เห็นเนาะ แผ่นกระเบื้องหลังคาซีแพคกระเบื้องคอนกรีตกระเบื้องรอนคู่รวมถึงผนังปูนรวมถึงสังกะสีเนี่ยมันติดได้ดีมากๆเลย นะลองหามาใช้ดูนะครับ นะไหนๆซ่อมหลังคาทั้งทีละเลือกวัสดุใช้ให้มันดีๆนิดหนึ่งแล้วกันถ้าเลือกไม่ดีปุ๊บมันก็เหมือนกับซ่อมไม่จบนั่นแหละครับ